ลูกไม่ชอบแปรงฟัน อยากสอนลูกเกี่ยวกับการแปรงฟัน หนังสือเล่มนี้ช่วยได้ค่ะ วันนี้นะคะแม่ฟ่อนจะมาอ่านหนังสือเรื่องรถไฟแปรงสีฟันออกเดินทางแล้วจ้า เล่มนี้นะคะเป็นของสำนักพิมพ์ Sandclock ค่ะ แล้วก็คุณคุโบะ มาจิโกะเป็นคนเขียนเรื่องและภาพนะคะ คนแปลก็คือคุณหนึ่งฤทัย ปราดเปรียวค่ะ มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่หน้าตา เขาก็จะบอกรูปร่างของฟันนะว่าเป็นยังไง สถานีฟันหน้า ฟันล่าง ฟันกราม เราก็ใช้เวลากับหน้านี้คุยกับลูกของเราได้ค่ะ รถไฟแปรงสีฟันออกเดินทางแล้วจ้า ผมไม่ชอบแปรงฟันเลย ทักคุงบอก แล้วในตอนนั้นเอง ชึกชัก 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 ใครมาเว้อนายเป็นใครน่ะ ฉันคือแปรงสีฟัน เป็นรถไฟสำหรับแปรงฟันไงล่ะ มาแปรงฟันกันเถอะ ชึกชัก ชึกชัก ให้ฉันเข้าไปในปากของเธอสิ ชึกชัก ชึกชัก ช่วงนี้ฟอนก็จะหันไปถามลูกๆว่าให้ไหม แล้วเด็กๆอ่ะเขาพยักหน้านะ อือได้สิอาโอ้โห ดูฟันสิลูก มีคราบ มีอะไรติดเต็มเลย เวลาเราอ่านนิทาน เราชวนลูกคุยได้นะคะ เยี่ยมมาก ไปแล้วนะ รถไฟแปรงสีฟันออกเดินทางแล้วจ้า ชึกชัก ชึกชัก ปูน ฉันจะส่องไฟจากแก้มของฉัน อุ๊ย เจออะไรน่ะ เจออะไรน่ะ แล้วแล่นไปในปากของเธอ ชึกชัก ชึกชัก มาถึงสถานีฟันหน้าแล้ว ชึกชัก ชึกชัก แปรงฉึกฉัก แครอทหลุด ฟิว แปรงฉึกฉัก สาหร่ายก็หลุด ฟิว มาถึงสถานีฟันกรามแล้ว แปรงฉึกฉัก ข้าวโพดหลุด ฟิว บางทีเวลาเราให้ช่องไฟหรือเว้นไว้เนี่ย ลูกเขาจะต่อเองนะ อย่างลูกฟ่อนจะชอบต่อตรงฟิวให้เราค่ะ เนื้อสัตว์ก็ต้องแปลง ชึกชัก อ้าว แย่ละสิ แปลงไม่ออก ได้กาละ ถ้าอย่างนั้นอ้อมไปด้านหลังดูสิ ชึกชัก ชึกชัก ชึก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 แล้วก็ ปูนเย่หลุดแล้วจ้า อะไรหลุดเนี่ย ดูสิ เป็นไงล่ะ สะอาดเอี่ยมเชียว แวววาวใสปิ๊งไปเลย ชึกชัก ชึกชัก ปูน บางทีเราก็จะชอบย้อนกลับไปหน้านี้ หุย ดูสิลูก ก่อนแปรงฟัน หลังแปรงฟัน ก่อนแปรงฟัน หลังแปรงฟัน เด็กๆเขาจะได้เชื่อมโยงเลยว่า อ๋อ มันต่างกันขนาดนี้เลยนะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแฮะ เยี่ยมไปเลยทักคุง แล้วฉันจะมาหาอีกนะ นี่ยิ้มฟันสดใสเลย ชึกชักชึกชักกลับมาแล้วฮะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้า แล้วลูกๆฟ่อนน่ะเขาก็จะชอบพูดว่าอันนี้แปรงของ daddy แปรงของแม่ฟ่อน แล้วสองแปรงเนี้ยเขาก็จะไปแยกกัน อย่างเช่น อันนี้แปรงของสตอง อันนี้แปรงของสตาร์ค เล่มนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ฟ่อนว่าลูกๆชอบ แล้วก็ได้สอนเรื่องการแปรงฟัน และภาพมันชัดเจน มันเห็นจากฟันเหลือง ฟันที่มีเศษอาหารติดมาเป็นฟันสะอาด เราก็จะสอนว่าเออเนี่ยเราแปรงฟันเพราะเราอยากให้ฟันของลูกเราแข็งแรงค่ะ ยังไงก็ลองไปหาอ่านกันดูนะคะ เป็นของ Sandclock ค่ะ นี่เลย ถ้าอยากให้แม่ฟ่อนทำรีวิวหนังสือนิทานอะไรก็พิมพ์คุยกันได้นะคะ หรืออยากแนะนำหนังสืออะไรก็แนะนำให้แม่ฟ่อนด้วยนะคะ